ได้พอได้ ตอนนี้ก็ รู้สึกว่าแบบมือทานข้าวยังเนี่ย
วันนี้พาย่ามาทานข้าวนะคะ เป็นร้านอาหารที่แบบว่า
อร่อยจริง
แย่มากๆ ไหนมาไม่ยิ้มหน่อยเอาป๊าป๊า
ๆยากจริงๆอะไรนะ
ออสการ์กินข้าวด้วย อืมป้าเพนป้อนข้าวอะไรให้ออสการ์คร
อยาก อยากจะแบบเอาให้แกเข็นมาแถัวนี้ไงไม่อยากนั่งรถไป
บ เออ นะ
แล้วแบบแกได้เดินเดินดูวิวแถวนี้ด้วย
เออ นี่คุณย่ากินข้าวอร่อยไหมคะ
ไม่ไหวจริงเดี๋ยวไปเป็ดย่างภูสิงห์ก็ได้
อร่อยไหมย่า
ย่าบอกเออ
<laughs> มือไม่ค่อยนิ่งอะจะได้ ลองตะกร้า นี่ออสการ์กินข้าวข้าวผัดด้วย โอ้
โอ้ยอย่าใกล้อยู่แล้วเข้าปากนะทิชชู่อีกแล้ว
เอาวี่ไม่ไม่จะปิดแล้ว สวัสดีค่ะกันสวัสดีค่ะ
ไม่ได้มันโอ้ไม่ทันนะไม่ทัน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 
อร่อยไหมลูก เด็กมักจะชอบโกหกเสมอ <laughs>